ด่านบ้านแดง คอกแดง โอ้โหฮิวบิลลี่ ว้าย ฮิวบิลลี่ไม่นะ ว้าว เอาไปไหนแล้ววะกูปั่นกันแหละ ไปนู่น ไปฝั่งนู่น จะบอกนะที่แรกกลับมาให้โดนกู <laughs> เฮ้ยโอ้โหผมพลาดเป็นงานผิดพลาดอันใหญ่หลวงวนรอบสั้นซะเลย ตีสตาริติสตีส ตีสตาริติสตีส เฮ้ยเล่ร้อนเล่ร้อนเล่ร้อน ตีแม่งไปเลย มันจะกั้นหน้าต่างเฮ้ยไม่กั้นหรอไม่กั้นก็เสร็จพี่ดิ เออต้องกั้นต้องกั้นต้องกั้นให้เป็น ทางให้เราจูไม่ได้สตันไปก่อนหนึ่งทีสตันลม ผมจะทำคอมโบแต่มันมีเพื่อนยืนอยู่ในเมส เมื่อกี้ ทันปะวะ อุ้ยโอ้โอ้ โอ้ โอ้มันไม่หลงกลน ไม่นะนายนาย นาย ก็มาดิครับน้องๆก็มาดิครับน้องๆ เฮ้ยอยู่นี่ฮัลโหลฮัลโหล เกินไปนะนายอ่ะเกินไป เปร อยู่ดีก็หายเจ็บสงสัยเกมบั๊ก วนตรงนี้ไปก่อนหนึ่งทีครับ แล้วค่อยเข้าไปข้างใน ใช้การวนทุกครั้งให้คุ้มค่าอย่างประหยัด ว้าว เฮ้ยกูจะโดนไหมเนี่ย สตันไปหนึ่งที แบบไม่โดน ทำไมมันไม่ก้าวข้ามความผิดหวังความเจ็บปวดวะ <laughs> เอ้าเปิดดิ อุ้ยโอ้โหเฟลิก เฟลิกนายไม่เปิดอ่ะนายไม่เปิดอ่ะเปิดดิเปิดดิ กระโดดเลยโอ้ รอด โอ้ยแสบตา อีบิลี่มันไม่ใช่เหมือนเพจก่อนนะดิ อันนี้ไม่ช่ำด้วย มาเลยด่านนี้ไม่มีจุกเด็ก เฮ้ยฆาตกรคือตัวโอนี้ว่ะ โอนี้ เดี๋ยวไว้อย่านะ วายวายมาหาผมแล้ว อุ้ยลืม ไอ้เหี้ยลืมว่าผมนึกว่าผมเอาไฟฉายมาโอ้โหแย่แล้วไอ้เหี้ย <laughs> เมื่อกี้คือจะหันไปส่องไฟฉายอ่ะโอ้โหกูนี่จบแล้ว ก็มาดิคำน้องๆน้องๆ ผมไม่ให้เลื่อนหรอกนะถ้าคุณไม่ได้เปิดพลังอ่ะคุณก็ทำอะไรไม่ได้คุณเชื่อผม คุณก็จะโดนปั่นไฟฟรี เฮ้ยมันล็อกหน้าต่างวะ คุณก็จะไม่ได้ทำอะไรผมเลย แต่ผม อันนั้นแน่มองทะลุไปหนึ่งทีเนตรสีขาว เฮ้ยยาว เย้ยช่วยด้วย เฮ้ยโอ้โหบัลลัส โอ้ไม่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  ก็พับไปก่อนเลยดิวะ อุ้ยโอ้โหโดนหลอก จนได้ ขอห้าเครื่องอีกหนึ่งสเต็ปเหรอ ก็ได้ดิคำน้องๆ ฆาตกรมันก็แค่โอนิโอนิสึกะ กูใช้หมดยังเนี่ย พับไปก่อนแล้วกัน เชื่อล่อง โล่งโจ้งเลย ฆาตกรมันก็แค่โอเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมูนวอล์ก เฮ้ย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  พระเจ้า ก็มาดิครับน้อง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  มันไหวป่าวะ ข้างหน้าต้องมีไม้ดิ ข้างหน้าต้องมีไม้ เฮ้ยตายยาก ยังก่อน โอ๊ย โหผมไม่น่างกเลยจังหวะนี้ ผมไม่น่างกเลย ดูมันเพิ่งได้เปิด ulti ครั้งเดียวอ่ะ ทั้งเกมอ่ะ มันต้องเล่นอย่างนี้ มันต้องเปร เกือบ5แล้วเหรอ4ไปก่อนแล้วกันครับด่านนี้ไม่มีจุกเด็ก เฮ้ยเพื่อนอีกคนนึงอยู่ไหนวะทำไมผมเห็นแค่2อ๋อคนนึงอยู่ปัน มันกลับมาระวัง เฟลิก เออเฮือเฮือเฮือ พลังหมดแล้วพลังหมดแล้วดึงได้ฟรีฟรี ไม่ต้องฮิวก็ได้นะที่จริงอะโซอี้เบกอุ้ยแต่ฮิวไวจังอะ ใช้กล่องพยาบาลหรือเปล่านะ เฮ้ยมันเดินอ้อมเดินอ้อม น้องไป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  โอ้ย save the best for last แต่ผมมีแทงหลังไงน้องเขาไม่รู้หรอก สวย ทำไมมันตีไว้ไวไม่น่าใช่มั้ง เรียบร้อย เป็น perk ที่ดี เก็บไว้ลูกเอง อันนั้นก็น่าจะมีแทงหลัง ไปเปิดประตู เฮ้ยเก็บเลือดแล้ว โล่งมากเลยนะครับตรงนี้โล่งมาก perk แทงหลังกับ perk ลุกเองแม่ง combo กัน คือฆาตกรจะทำอะไรอุ๊ยไอสัตว์ บัตรแอคโค ผมกดตายยากไม่ได้ แล้วเขาเฝ้าป่ะน่ะ เอ้ามีคนเปิดแล้วเหรอ อีธานวินเทอร์ นายจะตายอยู่อย่างนั้น เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกลัวว่ะ เลออนลงไปนอนกับพื้นแล้วครับทุกคน <laughs> เอาอีธาน อีธานแทงหลังดิอีธานอะแทงหลังเร็วแทงหลังเร็วมีลูกเองปะวะ สวย ออกประตูออกประตูออกประตู เฮ้ยมันกลับไปแล้วอะ ผมอยากรู้ว่าตรงนี้มันมีท่อให้ออกไหม ผมจะได้พาเพื่อนโดดอุ้ย ตรงนี้ท่อไม่มีว่ะ ท่อไม่ได้อยู่ใกล้ๆแต่ประตูอยู่โคตรใกล้เลย เลิก stream ตอนไหนเนี่ยตอนนี้ครับจบรอบนี้ อุ้ยเชี่ยกูตกใจหมด พาผีมาด้วยแล้วทำไมไม่พาผีไปไกลๆ เฮ้ยเอาวะ <laughs> กูถามจริง ว้าย ไม่ได้อ่ะลีออน หลุมอยู่นี่ come on ลีออนนายลุกขึ้นมาแล้วลงหลุมกับเรา โอ้โหหมดแล้ว แอบมองเธอ เอ้า มันโดนเอ้า เชี่ย ทางนี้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 แล้ว ทางนี้ <laughs> เอ้า โดน perk ล็อกแล้วทำไมมันไม่ลงท่อ โดน perk โดนล็อกประตูอ่ะ ดีนะที่กูมีกุญแจ ออกเลยมันให้ออกเหรอออกมันจะรอให้นั้นทิ่มเหรอ